อันนี้ จุด ค่ายอนุชนนะฮะของสภาคริสตจักร เดียวนี่เกือบล้างแล้วนะครับตั้งแต่ปีสามเก้า เดี๋ยวจะฟื้นนะฮะเอามาใช้อยู่บนดอยสุเทพเลยฮะ สูงเกือบเต้าวัดพระธาตุนะครับนี่อันนี้เป็น สิ่งที่อันสร้างไว้เมื่อเมินแล้วนะครับหลายสิบสามปีแล้ว เดี๋ยวพี่น้องกำลังจะเข้ามาฮอมมารวมกันเพื่อที่จะ ตั้งขยนาปรับปรุงแล้วก็ใช้พื้นที่นะนี่ที่ป่านะครับ ก็ ช่วยเอาใจช่วยเลยนะครับอย่าให้ เสื่อมโทรมนะครับแต่ว่าได้รับการพัฒนาใช้ต่อ เกิดผลดี ครับ ขอโทษนะครับ มันชิงผมกลัวเดี๋ยวมันจะไหลตกใส่คน